เนี่ย หาดูยากนะครับ ใหญ่นะครับตัวผู้จะเป็นตัวเล็กนะฮะ โอ้เต็มขวดแล้วผมสุดยอดเลย <laughs> นี่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ มากับ นะ Eak Diving นะครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้
วันนี้มาจับ
ตั๊กแตนนะวันนี้พามาจับตั๊กแตนนะครับ
อีกหนึ่งปี
ไม่รู้ว่า
หนึ่งปีแล้วนะ
ปี หนึ่งปีครบรอบ1
เนาะ
ปีแล้วนะครับก็มาจับตั๊กแตนหมายเดิมนะครับแต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยมีนะครับมีน้อยมาก ก็เดี๋ยวรอ ชมกันว่าเราจะได้พ่อทอดหรือเปล่า
แมว
<laughs> แมวได้แมวแล้วหนึ่งตัว เข้า2 ตัวได้ยิงตัวหนึ่งเนี่ย
ผมมาช้านายแอมออกมา
ยิงหนูรอ
ยิงหนูรอได้หนูหนึ่งตัวแล้ว โคตรเทพอ่ะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน
มหาเทพ
ว่าตั๊กแตนเป็นหน้าตายังไงนะครับผม จัดไปครับ นี่นะครับเราเห็นแล้วนะครับ ตัว2 ตัวนะครับตรงนี้นะ นี่ครับ ตัวผู้นะตัวเล็กๆเอ้า จับไปในสักตัวซ้ำ นี่นะฮะ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับนี่ครับตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่นะ
ผมเห็นแล้วตัวนึงอ่ะแต่ผมยังไม่ถ่าย
มีสองตัวสองตัวสองตัว
ตัวนี้มันใหญ่เท่านิ้วโป้งนี่
อ๋อไอตัวสีน้ำตาลใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะซื้อก่อน
ไปแล้วครับนี่ครับผม นี่ฮะ <laughs> นี่ครับผม แมป นี่จ้า แมป พอดีมีนะเกมาก่อนแล้วนะครับเกเกือบได้ใบเกือบเต็มขวดแล้วแหละว่า เกมาก่อนแล้วนะฮะ ผมมาทีหลัง ผมมา3 ทุ่มกว่าแล้ว นี่นะครับนะครับ ตามันเป็นอย่างนี้นะครับผม นะ แมปมา
นี่ไม่มีเคอร์ฟิวนะ จับได้ถึงเที่ยง
<laughs> มันจะมีจับอะไรนั่นแหละ นะฮะเห็นแต่ขาเห็นไหมครับ นี่ นี่นี่นี่นะ นี่ครับนี่ครับ ปั๊บ นี่นะฮะ เอาไม่ทั้งตัวเลย ปั๊บเอา ปั๊บ นี่ครับผมนี่ฮะ มีตัวหนึ่งครับ ปั๊บ มีตัวหนึ่งครับ ปั๊บ นี่ยังไม่ลอกคราบนะครับผม กำลังกินอร่อยครับนี่ เอ้า ไวแท้จับไม่ทันครับ นี่สองตัวครับผม ได้ตัวเดียว ปั๊บ นี่ครับผมอันนี้แมงมันนะครับ นี่ฮะ แมงมันนะครับผม ปั๊บนะฮะอร่อยนะครับตัวนี้ฮะ สามตัวเลยครับ อันนี้ฮะ สามตัวแล้วขี่กัน จับแล้วขี่กันก่อน แล้วก็ตัวนี้เอาไม่ได้ อยู่นี่แล้ว อัพเอาไม่ได้อีก โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอตัวจับก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับเป็นช็อตๆไปนะครับผม นี่นะครับตัวนี้นะครับ ยัง เป็นเสื้อกั๊กอยู่นะครับผมอันนี้ ยังไม่เอานะครับผมปล่อยให้มันโตก่อนนะครับ ยังไม่ลอกคราบครับ ส่วนตัวเต็มใบแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ ตัวใหญ่นี้เป็นตัวเมียนะครับส่วนตัวเล็กข้างล่างเป็นตัวผู้นะครับผม นะครับ แล้วก็มันจะมี ตัวที่ กำลังลอกคราบนะครับผมนี่ครับ นี่เลยนะครับ กำลังลอกคราบนะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่ครับคราบของเขานะครับจะอยู่ตรงนี้นะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับเราลอกคราบเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับอีก3ตัวอยู่นี่ฮะ ครับ ครับ นี่ผมมาสองรอบไม่เจอ นี่นะ3ตัวเลยนะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะ เอาตัวใหญ่กันบึ๊บ บึ๊บเอาจับไม่ได้ ตัวไปอยู่ข้างล่าง ไม่ได้อีก หาย <laughs> นี่ครับมีน้าแกมาก่อนแล้วนะครับดูผลงานครับผมโอ้เต็มขวดแล้วผมสุดยอดเลย <laughs> นี่ครับ เต็มขวดแล้วนะ ผมมัวแต่รอนายอีก <laughs> มัวแต่รำ <laughs> นายเอกแกไม่มัวแต่รำ น่าพ่อลูกอ่อนเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> นี่ตัวหนึ่ง นี่ครับผม มีแมงอะไรครับนี่ โอ้ นายเอก แมงจีนูนเต็มเลยอ่ะ ที่เรียกแมงอะไรนี่แมง จีนูนใช่ไหมนี่แมงจีนูนใช่ไหมครับ แมงจีนูนเล็กนะสีดำเนี่ย กินใบยอป่าเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ดำปี้เลยฮะ แมงจีนูนป่าเอ้ย ต้นยอป่านะครับ นะ แมงจีนูน กินได้นะครับทอดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับ มันกำลังลอกคราบครับท่านผู้ชมดูฮะ นี่ฮะ นี่ครับผม ตั๊กแตนกำลังลอกคราบเลยนะครับผม นะฮะ หาดูยากนะครับ ลมก็แรงนะผม ดูมันกระดึบกระดึบมือผมไม่นิ่งนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะ มันกำลังกระดึบกระดึบออกมาเลยนะ มันกำลังเบ่งออกมากระดึบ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  เดี๋ยวเราจะไม่รบกวนเขาแล้วนะครับเดี๋ยวปล่อยให้เขา ลอกคราบให้เสร็จกันครับ มีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ไม่ใช่ลอกคราบครับตัวนี้ ตัวนี้กำลังผสมพันธุ์นะครับผม ตัวเมียจะเป็นตัวใหญ่นะครับตัวผู้จะเป็นตัวเล็กนะครับ ครับผมท่านผู้ชมนะครับ ภารกิจเราวันนี้นะครับก็พานายเอกมาจับตั๊กแตนนะครับผมเราก็มาจับตั๊กแตนกันนะครับผม ก็ พอได้ทอดอยู่เนาะ
โอ้ยเหลือกินเหลือใช้
นะครับ ปีนี้ไม่เยอะนะครับ
ปีนี้ไม่เยอะ
พอได้กินนะครับพอได้กินนะครับ ของผมนะครับ
ขวด
ของผมก้นขวดนี้นะดูของนายเอกครับเกือบเต็มขวดนะ
ขวดมันใหญ่
ได้เยอะกว่าผมอีก
อันนี้ขวดมันน้อย
โอเคครับผม
ก็ขอบคุณนายแอมมากนะครับที่พามาจับตั๊กแตนนะ ปกติก็ ปีละครั้งเนาะ
ปีละครั้งนะครับเรากินกันปีละครั้งนะครับผม
ช่วงนี้
วันนี้ก็ นี่มี ผงวิเศษนะครับ นายเอกเอามาฝากนะครับผมเนี่ยผงวิเศษนะฮะ
ผงพิเศษ ผงปาปริก้าครับ
ผงปาปริก้านะฮะ เดี๋ยวเราเอาไปทำเมนูกันนะครับ
เอาไปทอดแล้วก็
ว่า ทอดแล้วก็โรย
โรยผงปาปริก้าให้เปลี่ยนรสชาติจากการใช้อะไรนะรสดี
ปกติก็จะใช้รสดีหรือว่าเกลือโรย
นะไม่ดีหรือว่าซอสฉีดเอา
ซอสใช่
แต่อันนี้เอาปาปริก้าใส่ก็อร่อยไปอีก รูปแบบหนึ่ง
ต้องลองนะครับ โอเคครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็นะครับปิดคลิปไปด้วย
อันนี้ไม่ใช่ตั๊กแตนอันนี้แมงมณีเนี่ย
อะไรไม่ดีใช่ไหม
<laughs>
<laughs> โอเคครับผมฝากคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ
โอเค ครับสวัสดีครับ